และนี่คือสูตรในตำนานของรวงข้าวนะครับ คือสูตรอะไรไปดูเลยเน้นเพื่อนทุกครั้งนะครับที่ผมทำสายขาวแบบนี้นะ ผมจะนึกถึงสูตรนี้ตลอดเลยนะครับ สูตรนี้คือสูตรแรกนะที่ผมทดลองกินเหล้าขาวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยทำง่ายมากๆสูตรนี้คือแบบ basic สุดๆเลย แล้วผมเชื่อนะครับว่ากว่า 50% ของคนที่เริ่มกินรวงข้าวนะครับ กินสูตรนี้เป็นหลักเลย นี่ขาวน้ำแดงนะ จริงๆแล้วว่ารวงข้าวเนี่ยมีอยู่จังหวัดหนึ่งนะที่ผมยังไม่เคยลองนะครับ นั่นคือของสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะ ใครนะครับหาได้นะรบกวนส่งให้หน่อยได้ป่ะอยากลองชิมนะ เพราะฉะนั้นก่อนไปทำนะ ขอแบบ1ช็อตแบบบางๆเบาๆแล้วกัน จัดไป หวานเจี๊ยบนี่ทำให้ดูสูตรนี้ง่ายมากๆ เริ่มจากนะครับให้เพื่อนๆนะเอาน้ำแข็งใส่แก้วไว้แบบนี้นะครับ นี่ผมเลือกเป็นแก้วแบบนี้นะจะได้ดูแพงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะให้เพื่อนๆใส่ขาวลงไป ใส่ไปประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณเศษ1/5ของแก้วนะครับ ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าตัวรวงข้าวกลิ่นเขาค่อนข้างแรงนะครับ จากนั้นนะจัดไปเลยกับน้ำแดงนะ เพิ่มความซาบซ่าความหวานนะครับ เอาเลย นี่ใส่ลงไปเงี้ย เป็นไงดูสีสันเนี่ย นี่คือแบบง่ายมากๆนะแต่ว่าผมจะให้มัน exclusive กว่านี้เว้ยนี่สูตรนี้นะ เพื่อนผมสอนมานะผมลองชิมแล้วมัน work ให้เพื่อนๆนะ บีบมะนาวใส่ลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ บีบมาเลยบีบไหม คราวนี้มีความหวานใช่ไหมมีความเปรี้ยวเข้ามาแซมนะครับ ตัวนี้ก็จะกินง่ายขึ้นนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะผมเคยเห็นตัวนี้นะเขาจะมีแบบเป็นน้ำแดงมะนาวนะ แต่ว่าผมยังไม่เคยใช้นะครับ ใช้สูตรนี้แหละทีเด็ดสุดละ จากนั้นนะให้เพื่อนคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ นี่ใครถนัดใช้มือใช้มือนะครับผมมีเครื่องผมก็ใช้เครื่องนะครับนี่คนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้นะ เพียงเท่านี้เองครับ ขาวน้ำแดงของคุณก็จะกลายเป็นแก้วสวยๆแบบนี้แล้วนะ นี่สวยมากๆนะ ดูแพงขึ้นมาเลยใช่ไหมชิมครับ โอ้โห เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนกินง่ายมีความหวานมีความเป็นรวงข้าวหน่อยๆนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวของมะนาว เนี่ยสูตรเนี้ยคือทีเด็ดสุดแล้วนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นนะใครมีสูตรเด็ดๆนะครับช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยได้ไหมว่าสูตรของคุณมีแบบไหนบ้างนะแต่สำหรับของผมนะครับ ผมว่าแบบเนี้ย work ที่สุดละ กินดีเลยสิ่งที่พวกคุณกลัวนะครับเรื่องกลิ่นนะหายไปหมดเลย ผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญที่สุดนะเมาไม่ขับนะครับคลิปเป่าแอลกอฮอล์ผมก็ทำให้ดูบ่อยๆแล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วพบกันใหม่ EP หน้า